สบายดียามแลงนะครับที่กระท่อมแสงดาว วันนี้ดีใจที่ ได้ไฟสีนะ ไฟประดับไฟปีใหม่ละ Happy New Year นะครับโดยการอุปถัมภ์ของภรรยา ปีใหม่ผ่านไป5-6 มื้อแล้วก็บ่เป็นหยังเฮาก็ฉลองไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นว่ามันบ่ทันมืดปานใดเนาะ ก็บ่ทันปรากฏเด่นชัดในเรื่องของแสงของเขา เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่ง ตะเวนตกดินลองเบิ่งนะครับ ตะเวนตกดิน นู้นเหลียวไปทางทิศตะวันตก จะเห็นตะเวนตกดินแล้วก็ มีควันไฟ น่าจะเป็นเรื่องของการเผาอ้อยนะ ลอยขึ้นมาเบิ่งให้งามก็งามนะครับ เบิ่งมามันเป็นพิษก็เป็น ปีนี้ ยกให้เป็นปีแห่งบัว เพราะว่า สระน้ำตรงนี้นะครับเกิดบัวขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ จากกอเดียวกลายเป็นหลายกอเดี๋ยวนี้ อยู่ในน้ำที่น้ำใสๆที่เราเหลียวเห็นมันมีกำลังออกกอขึ้นมา อยู่ติดกับขี้ดินแต่หูว่าเป็นกอบัวครับ ถ้ามันขึ้นมาทั้งหมดนี่ สาตรงนี้ก็สิ เป็นสาบัว แต่ปัญหาของเฮามี น้ำ เฮาเสียน้ำมาแต่ไสมาเลี้ยงบัว น้ำจากสระอยู่ข้างล่างก็ สูบขึ้นมาทุกมื้อ แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็ไหลกลับคืนลงไป ครับ เขาก็คาดหวังว่าปีนี้ ให้ฝนมาเร็วๆเนาะ มาซอยเติมน้ำในสาหายเติมน้ำสาลางเพื่อได้ดึงขึ้นมาสาบน หรือเติมน้ำสาบนให้มันเต็ม โดยอาศัยปรากฏการณ์ลานิญานี่แหละ ปีนี้กรมอุตุบอกว่าความหนาวของ ประเทศไทยเฮา อีสาน หรือว่าภาคเหนือซึ่งเป็นตอนบนของประเทศนี่ จะบ่หนาวจัด จะบ่หนาวยาวก็หนาวจังซี่ล่ะหนาวที่เห็น เนื่องจากปรากฏการณ์ลานิญานี่ล่ะ ความกดอากาศสูงที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนี่มันถูก ปรากฏการณ์ทางลานีญานี่ดูดไป ผ่านเวียดนามไปเกาะไหหลำลงไปฟิลิปปินส์ ความหนาวมันไปอยู่ทางพุ่นนะครับมันบ่แผ่ ลิ่มลงมา ผ่านประเทศพม่าประเทศ ลาวประเทศไทยซึ่งเป็นภาคเหนือกับภาคอีสานนี่ หลายหรือว่าหนาวจัดๆมันก็สิลงไปถึงภาคกลาง ก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้ามันบ่หนาวหลายบ่หนาวจัดความกดอากาศสูงกำลังมาแห้งนี่ก็ พี่น้อง ภาคใต้เฮาก็ปลอดภัยจากพายุฝน ถ้าของเฮาหนาวจัดลมแห้งเนี่ยนั่นคืออันตราย ครับอันตรายสำหรับพี่น้องชาวใต้ของเฮา ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรลงไปพุ่นละไปถึง กระบี่ถึงตรังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ไปทั้งพุ่นนะครับ ก็จะ เจอปัญหาเรื่องฝนเนาะเพราะนั้นเบาใจได้ว่าบ่น่าจะมี อุทกภัยร้ายแรงเกิดขึ้นกับพี่น้อง ชาวใต้ของเฮาเนื่องจากว่า เกิดปรากฏการณ์ลานีญานี่แหละ ตามที่กรมอุตุเพิ่นเว้าให้ฟังเฮาก็มาเว้าต่อนะครับ ถูกผิดก็ บ่ต้องถือสากันเนาะ มาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า เฮาคิดจั่งใดเฮาเป็นจั่งใด น้ำใสหลายครับ น้ำเฮานี่ใส เมื่อใสหลายนี่ ดวงอาทิตย์ส่องแสงมามันก็ทะลุลงไปถึงพื้นดิน แล้วก็ให้เฮ็ดให้ เกสรบัวเมล็ดบัวน้อยๆนี่ได้รับแสงก็สิแตก เป็นหน่อเป็นกอขึ้นมานะครับ บัวก็เลยสิเต็มสระ นี่คือเรื่องของเฮาเนาะ ก็เว้าสู่กันฟังเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนี้จักหน่อยเริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มจะเห็น ไฟประดับเริ่มฉายแสงแล้วไปเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเปิดไฟ ทางบนบ้านกระท่อมแสงดาวที่เราไปนอนลองเบิ่งว่า มันสิแสงสีดีส่ำใดเนาะ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ที่ถ่ายลงมาข้างล่างให้เบิ่งนำ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็บ่อนพักผ่อนนอนเล่นยาม กลางเว็นลมพัดเย็นๆห่มไม้เย็นๆ ทางนี้ก็มีสาบัวน้อย เฮ็ดสาบัวน้อยไว้ นี่ รองรับเจ้าชายกบก็อยู่แถวนี้ละ ที่ลำเฮา เรือขึ้นไปจักน้อยครับก็จะเป็นต้นหมาก แต่เฮาก็เห็นว่า เดินอีกเกิ่งเนาะ เดินอีเกิ่ง แล้วเฮาจะเปิดไฟลองเบิ่ง เปิดแล้วสว่างแล้ว เห็นความสว่างสวยเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนี่คือแสงไฟนี่คือต้นหมากเนาะ อู้ไปถึงฟ้า นี่ก็บ่อนนอน นี่บ่อนนอนของเฮา ที่นอนของเรา บ้านเฮานี่อยู่ติดถนน ระหว่าง กระท่อมกับถนนมันก็จะมีไอ้ สาบัว มีลานกิจกรรมที่เฮาเฮ็ดไว้ ต้อนรับขับสู่ แขกผู้เพิ่นมาเยือนเนาะ เพิ่นได้มีบ่อนพักบ่อนเซา เกิดความสุขในการมาเยี่ยมมายามเฮา ไฟหลอดนั้นบ่ทันได้เปิดหลอดนี้ ก็ยังบ่ทันสว่างนะครับ แต่ว่าทางโน้นก็เริ่มแล้ว มองทะลุกอกล้วยไปทางพู้น ก็สิเป็นไฟแสงสีน้อยๆลูก น้อยๆวนขึ้นมาทางพี่ ครับแต่เป็นไฟที่เฮาไปเปิดแล้วนะครับ ไต่กังหันลงมานี่ก็จะเป็น นี่แหละกระท่อมแสงดาวของเราโอ้ใบกล้วย กล้วยน้ำว้า ครับ นี่ไง ของแสงดาวพราวแสงจันทร์ของเรา อยู่ตรงนี้เนาะ ครับก็ เล็กๆน้อยๆเนาะนำมาฝากกัน ให้เบิ่ง พอหอมปากหอมคอ เบิ่งความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ มีอย่างดีๆที่น่าสนใจก็สินำเสนออีก